เฮ้ยรีบๆหน่อยเถอะใกล้จะเที่ยงแล้วไม่งั้นพวกเราจะเฮ้ยดูนั่น
ฮะเหยื่อรายแรกของแสงแดดวันนี้คือโจรมุมตึกสินะ
ข่าวด่วนขณะนี้ใกล้เที่ยงแล้วโปรดระวังพระอาทิตย์ส่องรังสีความร้อนผิดปกติเตือนประชาชนหลบในที่ร่มไม่งั้นจะ
พวกแกนั่นแหละออกมาช้าจะเที่ยงแล้วเห็นไหมไม่ห่วงชีวิตตัวเองเหรอวะ
แวบออกมาก่อนพักเที่ยงทุกวันเนี่ยเดี๋ยวก็โดนหัวหน้าฆ่ากันพอดีว่าห่วงชีวิตตัวเองเหมือนกันนะเว้ย
ช่างเถอะหาที่บังแดดก่อน
เฮ้ยเหรียญสิบบาทหล่น
ระวังอันนี้
ขอบใจนะเพื่อนแต่แขนของนาย
ฉันเดิมพันกับไอติมหนึ่งแท่งไงล่ะ นั่นป้ายรถเมล์รีบไปหลบที่นั่นกันเถอะ
แต่ป้ายรถเมล์แค่นี้พอเหรอแดดมันเริ่มบีบเข้ามาแล้วนะเว้ย
ถ้าพื้นที่มันลดมันก็ต้องลดจำนวนคนด้วยไงล่ะฉันต้องรอ
นี่นะลุงทำอะไรเหรอ
เฮ้ยทำไรอ่ะ เฮ้ยรถเมล์มาแล้วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
เฮ้ยทิ้งฉันไว้คนเดียวได้ไงพวกแก รอดแล้ว
ฮัลโหลพวกคุณออกไปพักก่อนเวลาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยวันเนี้ยกลับมาคุยกับผมหน่อยนะอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ
รอดงั้นมั้งว่าแต่ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนี่หว่าโอ้ยหิวเว้ย
จริงด้วย หิว